สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยพื้นฐานกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดหน้าที่แปดมาได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วระบายสีรูปผลไม้ที่มีพยัญชนะสัมพันธ์กับภาพค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามามองภาพด้านบนกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเจอภาพอะไรบ้างคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปผึ้งนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆเห็นรูปผึ้งแล้วใช่ไหมคะ ในโจทย์เขายังบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยไปหาพยัญชนะที่ออกเสียงผอนะคะ ผอผึ้ง เด็กๆมองลงไปค่ะว่าผอผึ้งอยู่ผลไม้ชนิดใดค่ะ อ่า เจอแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อยู่กับมะม่วงนั่นเองค่ะ ออกเสียงผอผอผึ้งค่ะ เด็กๆเจอแล้ว เด็กๆระบายสีลงไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า ตอนนี้เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ตัวต่อไปเด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ต่อไปหน้าเก้ากันเลยค่ะ หน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆฝึกออกเสียงแล้วเขียนพยัญชนะและคำให้ถูกต้องค่ะ เราจะเห็นได้ว่ารูปแรกนะคะ เป็นรูปไก่ใช่ไหมคะ กอไก่ ออกเสียงกอค่ะ เด็กๆเขียนตามเส้นปะได้เลยนะคะ การเขียนลากเส้นจากด้านล่างขึ้นด้านบน ทำปากเข้า ปากออก โค้ง แล้วลากลงให้สุดเส้นค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถฝึกเขียนเองได้ค่ะ และทอธงก็เช่นกันค่ะเด็กๆ ขอให้เด็กๆสนุกกับการเรียนวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ